วันนี้ครับครบรอบ mushroom สิบห้า ปี สิบห้า ปีวันนี้เราก็เลยมีทำบุญแต่ปัญหาสวดมนต์เป็นไหมไม่เก่ง เชิญพระเก่งไหมไม่เก่งอุปกรณ์มีไหมไม่มี ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอฮะ อ่านี่นี่นี่ขอต้อนรับเข้าสู่KongStoryครับผมก้องครับ
ค่ะ
<laughs> นี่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 โปรดิวเซอร์ใหม่ของ KongStory พอตอนแรกเราตัดสินใจแล้วว่าเราเชิญพี่ยุทธพี่ยุทธเป็นหัวหน้า editor เราอาจจะเสีย editor ดีๆ คนหนึ่งไป วันนี้ครับครบรอบ mushroom สิบห้า ปี สิบห้า ปีวันนี้เราก็เลยมีทำบุญ เราก็เชิญพระมาที่นี่ แล้วสำคัญสุดครับเราชาวพุทธเราอยู่ที่นี่มาแล้วก็ สิบห้า ปีแต่ก็อยู่ อาร์ ซี เอ มาที่ สิบห้า ปีเหมือนกัน เราก็ไปสักการะศาลพระพรหมของ อาร์ ซี เอ แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ เสร็จแล้วเราก็เพื่อเป็นพุทธศาสนิกชนฮะเราก็เชิญพระมาร่วมทำบุญกับเราด้วย แต่ปัญหาสวดมนต์เป็นไหมไม่เก่ง เชิญพระเก่งไหมไม่เก่งอุปกรณ์มีไหมไม่มีที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอฮะนี่นี่เราก็เลยไปเจอบุญนำพาบุญนำพา
บุญนำพาคืออะไรคะ
ก็อะไรที่เป็นบุญเขานำพามาหาเราไง คือมีปัญหาเรื่องการจัดหาพระสงฆ์นำพระสงฆ์มาที่นี่ อุปกรณ์เครื่องบริภัณฑ์สันฐานปรึกษาพี่เขานะอ่าอ่า นี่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 จัดเตรียมให้ทุกอย่างเลย บุญนำพาทำอะไรบ้างครับ
จัดสถานที่ครับแล้วเข้ามาดูพื้นที่ให้ว่าเรามาแนะนำลูกค้าว่าจะจัดตรงไหนทิศไหนถึงจะดี
มา ครับ อ๋อ
ต้องดูทิศด้วยเหรอคะอ่ะแล้วอย่างแล้วอย่างมัดรูมมัดรูมดีกว่ามัดรูมต้องทิศไหนถึงจะดีอ่ะ
อันนั้นหมอดูฮวงจุ้ยมึง ที่สำหรับพระนั่งเปล่าอ๋อพระต้องนั่งหันไปที่ไหนครับ
ได้ทุกทิศครับยกเว้นทิศตะวันตกครับ
อ๋อได้ทุกทิศฮะ
คนไทยคนไทยถือว่าเป็นที่ทิศที่ไม่ดีครับ
ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ทำบุญต้องพระกี่รูปครับ
ห้ารูปเก้ารูปได้ครับ
ห้ารูปเก้ารูปวันนี้เรากี่รูปนะ
เก้าครับ
อ๋อเก้าหน้าเก้าหน้าเก้ารูปแล้วก็ทำอะไรอีกทำอะไรอีก
นิมนต์รับส่งพระให้
รับส่งพระด้วย
จัดสังฆทานดอกไม้ให้ครับ
จัดสังฆทาน
เป็นคนนำสวดให้ด้วยครับ
อ่ะอันนี้สำคัญนี้สำคัญเผื่อว่าไม่ต้องใช้ก็ได้แล้วถ้านำสวดเองนี่ต้องสวดบทอะไรบ้างฮะ
ก็อารัธนาศีลพระปริตครับ
พระปริตขอศีลขอศีล
ใช่ครับ
ขอขอฟังลูกคอหน่อยลูกคอหน่อย
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสารเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
โอ้โหสาธุที่ใดมีปัญหานะฮะที่นั่นเป็นธุรกิจได้เสมอมีใจอยากจะทำบุญแต่ว่าไม่สะดวกในการเชิญพระรับส่งพระหาอาหารเตรียมของสังฆทานคุยกับ
นิมนต์พระและพระเตรียมของ ทีมบริษัทบุญนำพาได้ครับเรามีจัดเตรียมให้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ
ทีมกับบุญนำพา ฮะมีทัวร์ไหม
ทัวร์มีครับตอนนี้มีทัวร์พระอยู่
ทำเล่นๆเว้ยมีจริงเว้ยทัวร์อะไรพี่
<laughs> เป็นทัวร์ที่ทัวร์ทำบุญครับ
อ๋อ อะไรที่เกี่ยวกับบุญอ่านำพามาหาเราหมดเลย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลยอ่าเป็นไง เป็นไง เป็นไง ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
อะไร อะไร
มีอีกหนึ่งธุรกิจค่ะพี่ก้อง
ครับผม
คืออันนี้บุญนำพาทำพิธีการอะไรต่างๆให้เรา
เออ
มีอันหนึงเราเป็นพุทธศาสนิกชนใช่ไหมคะเวลามีงานอะไรเงี้ย
ครับผม
มีพิธีละแต่ว่าคนต้องกิน
อ่า
มันเรื่องอาหารในงานอะสำคัญ
ใช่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 
คือไม่มีใครทำอาหารหม้ออาหารอะไรเป็น มีอีกหนึ่งธุรกิจ
คือ
อาหารจัด catering ในงาน
อ่า
แต่อย่างบ้านเราเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ พี่ก้องพาไปดูหน่อยไหมคะ
อ่ะก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว อร่อยอร่อย พี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ลิ้มเรา
ซ่า
ลิ้มเราอ่าลิ้มเราซาเป็นคนอ๋อลิ้มเรา
ซา
ซาแปลว่าคนที่สาม
แซ่ลิ้ม
แซ่ลิ้ม
แซ่ลิ้มค่ะ แล้วก็เป็นเจ้าของร้านลิ้มเหล่าซานะคะ
อ๋อ
ต้นตำรับค่ะ
รับจัดนอกสถานที่ต้องเท่าไหร่ถึงมาได้
จากนอกสถานที่นะคะจำนวนขั้นต่ำสองร้อยที่หมื่นสามพันบาทเท่านั้นเองนะคะ
อ๋อ
งานแต่งงานงานอีเวนต์งานบวชยินดีทุกงานนะคะ
และ เราต้องเตรียมอะไรบ้าง
เตรียมตัวไปทานอย่างเดียวก็พอ
เตรียมตังค์อย่างเดียว เก้าอี้อะเก้าอี้มีให้ไหม
มีค่ะ
เก้าอี้ก็มีให้ตะเกียบชาม
เตรียมตัวไปทานอย่างเดียว
เตรียมตัวแล้วเตรียมตังค์อย่างเดียว
ค่ะ
คนใช้เยอะไหมคนใช้เยอะไหม
ใช้เยอะค่ะ
วันวันละกี่รอบ
สองรอบ
ทุกวันมีงานเต็ม
ค่ะเต็ม
แล้วก็วันละสองรอบด้วย
ค่ะ
อ๋อเพราะมันสะดวกเนอะอร่อย
อร่อย
ต้องกินอะไรต้องกินอะไร
เกี๊ยวปลาสูตรเด็ดแล้วก็
อ๋อ
น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเด็ดนะคะยำลูกชิ้นซีฟู้ด
นี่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 โอ้โห
ยำชิ้นซีฟู้ดนะคะสูตรเด็ด
นี่เกี๊ยวนี่ลูกชิ้นโอ้โหดึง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 เลยอ่ามีปัญหาเรื่องหาอาหารไม่ได้
ติดต่อได้ที่บาบิตาลิ้มเล่าซานะคะ
ตอนนี้ ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ที่ใดมีปัญหาที่นั่นมีธุรกิจเสมอ เหมือนกับที่ไปนั่นไงหาดใหญ่
อ๋อไปทำอะไรมาคะหาดใหญ่
ไปทำบุญแน่นี่จุดประทัดปังๆ ถ้าอยากปีนขึ้นไปบนต้นไม้ไม่สะดวก มีคนปีนให้ อยากจุดประทัดแล้วกลัว มีคนจุดให้
แต่เราได้บุญเหมือนกัน
เราได้บุญเหมือนกัน ลองดูลองดูนี่เหรอ
โอ้โหรู้แล้วรู้แล้ว ลงห้องใหญ่ก่อน
ได้แต่ลงไม่ได้ สิบห้าปีแล้ว ผมเชื่อว่า Production House Content Creator หรือ Media เนี่ยที่เกิน สิบ ปีเนี่ยหายากจริง แล้วเราก็ข้าม สิบ ปีมาแล้ว ไม่ใช่ สิบ นะ สิบห้า กำลังก้าวเข้าสู่ ยี่สิบ ผมเชื่อว่าที่ผ่านมาคงเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ก็อย่างที่พี่เอบอกไว้ว่าถ้ามันเป็นคนก็คงเป็นคนที่พร้อมแล้วกัน เราคงผ่านช่วงคลานมาแล้ว เราอยู่ในช่วงวิ่ง แล้วเราก็พร้อมจะบินไปด้วยกัน ก็ขอให้ สิบห้า ปีต่อจากนี้เป็นปีของพวกเรา Mushroom นะครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ไอ้โยกไว้โยกไว้โยกไว้
ตองลองเพิ่มรางวัลหน่อยดิ สองหมื่นไหม
อยากใหญ่ตรงไหนสายตรงนั้น เฮ ฮา ฮา นานนานแล้วก็เวลาเย็นเย็น เป่าคลุยแล้วพาจะทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นก็เดินเล่นตามคันนา